บทพ่อ
บทพ่อนี่ยังไงคุณรับแล้วไม่ใช่บทพ่อ
บท อันนี้ไงจะเล่าให้ฟัง
<laughs>
คืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่า ตัวร้ายนี่คือจะสุดท้ายแล้ว พ่อนี่คือไม่เอาดีกว่า
อ่า
แต่ผมเนี่ยมันแพ้ทางคนว่ะ
ยังไงอ่ะ
คือผมเลิกเล่นละครไปแล้วนะเว้ยตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยผมไม่ได้เล่นละครมาเป็น
จำได้คุณเบรกไปยาวมาก
6-7 ปีอ่ะ 6-7 ปีอ่ะเพิ่งมาเล่น2เรื่องหลังนี้เอง
อืม อืม
ซึ่ง อายุ40กว่าแล้วใช่ป่ะคือรู้สึกว่า
ใช่
กดทุกอย่างในตัวเองบางทีมันก็น้อยลงสเปคผู้หญิงอะไรทลายไปหมดแล้ว
มัน
ที่เคยคุยกันไว้เมื่อสมัยเด็กๆผมไม่มีแล้วนะ
<laughs> เออ
มี น้อยลง แทบจะลงไปไม่เหลือเพราะตามอายุด้วย
อ่า
เพราะอันเนี้ยแต่คอนเซปต์นี้ไม่ใช่ว่ากลืนน้ำลายตัวเองนะ ก็ยังคิดอยู่
อืม
แต่เรื่องนี้ที่ได้เล่นเพราะว่าพี่ต้น ชลลัมพีเนี่ย
อ่า
โทรมาเอง
เหรอ
ขอเราเองผมไม่ควรแพ้ทางอะไรอย่างนี้อยู่ละ เขาอุตส่าห์นึกถึงเราอะ
อ่า
แล้วก็อายุขนาดนี้แล้วเราบอกพี่ผมขออย่างเดียวอะอย่าให้ผมเป็นพ่อเลย
อ่า
อะไรก็ได้
พอดีเลยแหนม
เฮ้ยแต่เป็นพ่ออันนี้ใช่ว่ะแต่เป็นพ่อแบบไม่ใช่พ่ออะ มันก็เป็นตัวร้ายอะแต่เป็นตัวร้ายในเรื่องแบบพี่เอาผมเล่น
อ่า อ่ะ
อยากให้ผมเล่นโทรมาไดเรกเลยเหรอ
อ่า
นี่พี่เขาให้เกียรติเราอะ
อ่า
แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ไม่มีต้องเสียแล้วแหนม
นั่นคือยังอยู่ในสายอยู่ด้วย
อยู่ในสายแล้วก็คิดว่าโอเคพี่ ก็โอเคก็เลยยอมเล่นแต่ว่าพอในเรื่องก็โชคดีมากมันไม่ได้เป็นพ่อแบบ
อ่า
ว่าไงลูกอุ้มมานี่มาหาพ่อเร็ว
<laughs> อ่า
แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อแบบ
เออ
อีมันเป็นตัวร้ายแบบเร็วๆเบอร์หนึ่งอยู่อะ
อ่า
แต่แค่มีลูกติดมาแค่นั้นเอง มันไม่ใช่แบบ
อ๋อแค่สถานะเป็นพ่อ
แต่ลูกกับเราก็ไม่ใช่แบบเขาโชคดีไปไม่ได้เราเลือกนะแต่แค่โชคดี
อ่า อืม
แต่ให้มาเล่นเป็นพ่ออีกคราวนี้ก็ไม่เอาแต่คิดว่า คงอาจจะน้อยน้อยถ้าเกิดเลี่ยงได้พ่อก็จะไม่อยากเป็น
อ่า